ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ที แอนด์ พี ศูนย์รับสร้างบ้านก็จะมา รีวิวบ้านให้ดูอีกหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน เอ่อ สไตล์นอร์ดิก เอ่อ มินิมอลญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปชมข้างในกันเลยครับ อ่ะ แต่ข้างนอกก็จะมี เอ่อ ฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็น หิน กาบนะครับ สีเทา เคลือบสีเงาครับ สวยงามแล้วก็มีไฟกิ่ง แล้วก็มีบัวอยู่ตรงกลาง แล้วก็ มีกระจกลายไม้ แบบบานกระทุ้งข้างสองบานนะครับ สวยงามครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทำที่ไว้สำหรับปลูกต้นไม้ครับ อ่ะ มาตรงนี้ก็จะเป็น บันไดหน้าบ้านนะครับ เป็นลายไม้ อันนี้เจ้าของบ้านเลือกเองครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นทำที่ปลูกต้นไม้ครับ มีต้นไม้ปลูกไว้อย่างสวยงามครับ แล้วก็ข้างบนก็จะมีไฟกิ่งนะครับ ไฟกิ่งตรงนี้ด้วย สามดวง ครับ ข้างหน้าจะเข้าบ้านก็มี ดาวไลท์ให้สองดวงครับ ประตูจะเป็นบานเลื่อนครับ แบ่งสี่บานครับ เป็นลายไม้ อลูมิเนียมลายไม้ครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ เดินเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งซ้ายก็จะเป็นระเบียงบ้านนะครับ ระเบียงบ้านในขนาด เอ่อ สี่จุดห้า คูณสามเมตรครับ แล้วก็จะมีไฟดาวไลท์อยู่สี่ดวงครับ เอาไว้ นั่ง กินลมชมวิวครับ อ่ะ แล้วก็เข้ามาดูข้างในกันครับ ข้างในเปิดเข้ามาก็จะเป็น ลายพื้น หินอ่อนนะครับ สวยงามครับ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟฝั่งซ้าย ข้างบนก็จะมีไฟดาวไลท์ครับหนึ่งดวงโคมไฟ สองดวง แล้วก็ที่เห็นกระพริบกระพริบนี้ก็จะเป็น เอ่อ ฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับ อ่า ตรงนี้ห้องนี้เป็นห้องโถงห้องรับแขกครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือเคาน์เตอร์บาร์นะครับ เจ้าของบ้านเขา จะทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ ผมก็ทำให้ครับ อันนี้ทีวีไม่ได้แถมนะครับ เจ้าของบ้านมาวางไว้ <laughs> ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เคาน์เตอร์ครัวครับ เป็นซิงค์ล้างจาน อ่างล้างจาน ประตูบานซิงค์ แล้วก็ ซิงค์แขวนครับ ตรงนี้ครับ ประมาณนี้เลยครับ บ้านหลังนี้จะเป็นขนาด สามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ อ่ะ เรา มาดูห้องนอนหนึ่งกันเลยครับ อ่า ตรงนี้ก็ จะเป็นประตู เปิดเข้ามาก็จะเป็นพื้นเหมือนเดิมครับกระเบื้องขนาด หกสิบคูณหกสิบ ครับ มีหน้าต่างบานกระทุ้งสองบานฝั่งนี้แล้วก็สามบานฝั่งนี้ครับ มีไฟดาวไลท์มีโคมไฟครับดาวไลท์สี่ดวง ครับห้องนี้มีห้องน้ำในตัวครับเรามาดูห้องน้ำกันเลยครับ เปิดไฟก่อน ครับ เปิดเข้ามานี่ก็จะเป็นอ่างล้างมือครับ สวยงามครับมีช่องเก็บของนี่ด้วยมีก๊อกน้ำ มีกระจกอ่าอ่านี่เลยเป็นผู้ถ่ายหน่อยครับ กระเบื้องมี ไฟห้องน้ำพัดลมดูดอากาศแล้วก็ช่อง แสงนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นมีที่วางสบู่ มีราวแขวนผ้าครับมีก๊อกสนามแล้วก็ชักโครกครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับ อ่ะเรามาดูห้องต่อไปกันเลยครับ ห้องต่อไปก็จะเป็น ห้องนอนใหญ่ครับตรงนี้ ห้องนี้ห้องนี้ก็จะเป็นห้องขนาดสามคูณสี่จุดห้า เมตรครับ อ่าสวยงามครับมีโคมไฟ ใหญ่หนึ่งดวง มีบานประตูกระทุ้ง สามบานครับมองออกไปสวยงามครับผม อ่ะแล้วก็มีอีกห้องหนึ่งนะครับห้องนอนที่สาม อันนี้ห้องนอนเล็กครับห้องนอนเล็กขนาดสาม คูณสามเมตรครับอ่าก็จะมีโคมไฟหนึ่งดวง ครับอ่ามีบาน กระจกใหญ่สองบานครับผมก็มีประมาณนี้ครับ อ่า ครับก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำรวมห้องนี้นะครับอ่าก็มีอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือมีกระจก นะครับอ่าเป็น กระเบื้อง ก็จะมีสองโซนนะครับผนังผนังโซนเปียกก็จะเป็นออกสีเทาๆ โซนมีกั้นโซนแห้งโซนเปียกนะครับอ่าสีขาวลายหินอ่อนอย่างนี้ครับ อ่า สุขภัณฑ์พื้นก็เป็นลายนี้ครับเจ้าของบ้านเลือกเองครับ ดึงได้ตามใจชอบครับอันนี้ก็จะเป็นราวตากผ้า เครื่องทำน้ำอุ่นครับแล้วก็ที่วางสบู่ครับประมาณนี้เลยครับ สวยงามครับผม บ้านน่ารักน่ารักน่าอยู่ครับ ประมาณนี้เลยครับ สนใจสร้างบ้านก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ที แอนด์ พี ศูนย์รับสร้างบ้านโทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก แปด ห้า สอง สอง ห้า ครับ ครับขอบคุณครับ